สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการทำดีThamduay อยู่กับผมคนส่งสารขจรศักดิ์ เชาว์เจริญรัตน์ท่านสามารถรับชมรายการนี้นะครับผ่านทาง Facebook แล้วก็ YouTube เข้าไป Facebook หรือ YouTube แล้วก็ไป search คำว่า Thamdee Thamduay ก็จะหารายการนี้เจอนะครับช่วงนี้เป็นช่วงช่วยด้วยช่วยได้นะครับวันนี้อยากจะช่วยผู้หญิงจริงๆเพราะว่าผู้หญิงนั้นถ้าเอากำลังเข้าสู้ยังไงก็สู้ผู้ชายไม่ได้ผู้ชายส่วนใหญ่ ถ้าจะข่มขืนแล้วก็จะใช้วาจาหรือจะใช้วัตถุอื่นใดทำให้ผู้หญิงไม่สามารถขัดขืนได้หรือใช้กำลังนะครับซึ่งแน่นอนสภาพร่างกายของผู้หญิงนั้นอาจจะบอบช้ำต่างๆเขาจะมีวิธีการรักษาบาดแผลร่างกายและจิตใจอย่างไรนะครับวันนี้แขกรับเชิญของเราจะมาคุย กันในหัวข้อเมื่อถูกข่มขืนตอนที่1ก่อนนะครับวันนี้ยังเป็นตอนที่1รักษาบาดแผลกายและใจ ผู้ที่เป็นแขกรับเชิญก็คือผู้อำนวยการมูลนิธิส่งเสริมความเสมอภาคทางสังคมขอต้อนรับคุณสุเพ็ญศรีพึ่งโคกสูงสวัสดีครับคุณสุเพ็ญศรีครับ
ค่ะ
คุณสุเพ็ญศรีครับการ ข่มขืนนะครับ มีการข่มขืนแบบไหนจำเป็นหรือไม่จะต้อง มีอวัยวะเพศล่วงล้ำเข้าไปเท่านั้นหรือจริงๆแล้วการข่มขืนมีหลากหลายครับผม
ตามนิยามของกฎหมายนะคะการข่มขืนหมายถึงการที่ มีการใช้อวัยวะเพศนะคะกระทำกับช่องเพศช่องทวารหนักหรือช่องปากนะคะก็คืออวัยวะเพศเนี่ยต้องล่วงล้ำเข้าไปในช่องเพศช่องปากช่องทวารหนักนะคะส่วนเรื่องที่เป็นใช้สิ่งอื่นใดกระทำกับช่อง เพศช่องทวารหนักสิ่งอื่นใดเนี่ยนะคะมันจะเป็นเรื่องของการกระทำอนาจารการ ใช้ กำลังบังคับหรือบางทีก็มีอาวุธนะคะในการข่มขู่ นะคะที่เห็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของการชักชวนการชักจูงหรือการพาไปนะคะหรือว่าการมาชวนไปสมัครงานไปทำงานหรือว่าไปดูนะคะหรือว่าไปรับประทานอาหารนะคะหรือว่าไปเที่ยวนะคะแล้วที่สำคัญนะคะ ก็ต้องเรียนอย่างนี้นะคะว่าถ้าเราคิดว่า เราสามารถต่อสู้ได้อะค่ะ ตัวสติปัญญาตัวกำลังเนี่ยมันจะเกิดมาแต่ถ้าเราคิดว่าไม่เป็นไรเรายอมใช้เราสู้ไม่ได้อันนี้มันก็ทำให้เราไม่มีกำลังเพราะฉะนั้นต้องทำความเข้าใจใหม่นะคะถ้าเราได้มีการฝึกฝนศิลปะการต่อสู้ป้องกันตัวเราสามารถป้องกันภัยการข่มขืนได้ค่ะ
ครับ
แล้วเมื่อเกิดเหตุนะคะต้องเรียนว่าเมื่อ ส่วนใหญ่เรื่องของการข่มขืนเนี่ยเกิดจากคนรู้จักคนคุ้นเคย นะครับผู้ใกล้ชิดหัวหน้างานหรือบุคคลในครอบครัวหรือบางทีเนี่ยนะคะจากการที่เราเหมือนกับไว้ใจนะคะ เชื่อเขาว่าเขาเป็นญาติเป็นพี่เป็นน้องเป็นผู้บังคับบัญชาทำให้เราไม่สามารถระมัดระวังตัวเองได้นะคะก็ถูกกระทำการถูกกระทำโดยจู่โจมเนี่ยก็อาจจะทำให้เราช็อกหมดสติไม่สามารถที่จะใช้ ร่างกายหรือว่าสิ่งอื่นใดหรือว่าในส่วนที่จะมีการต่อสู้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการกระทำโดยที่เราไม่คาดคิดว่ามันจะเกิดนะคะก็เป็นทั้งอุปสรรคเป็นข้อจำกัดเป็นทั้งผลกระทบที่ทำให้เราไม่สามารถลุกขึ้นมาต่อสู้ได้หรือบางทีส่วนใหญ่เนี่ยนะคะมีการใช้กำลังในการทำร้ายร่างกายส่วนใดส่วนหนึ่งที่เป็นเขาเรียกว่าทำให้เราไม่สามารถลุกขึ้นหรือว่าบางทีเนี่ยการ
ครับ
ต่อยแรงๆนะคะหรือใช้ ยาสลบยาปวดนะคะบางทีเราก็อาจจะเห็นรูปแบบหลายแบบเมื่อเกิดเหตุการณ์ขึ้นนะคะเราก็พบว่าผู้หญิงเนี่ยนะคะส่วนใหญ่ผู้กระทำก็จะเป็นเพศชายผู้ถูกกระทำก็จะเป็นเพศหญิง ก็มักจะ ได้รับผลกระทบทั้งเรื่องของร่างกายจิตใจแล้วที่สำคัญนะคะในทางสังคมก็คือการกลับอายไม่รู้ว่าจะไปเล่าให้ใครฟังดีหรือว่า
ครับ
ไม่รู้ว่าจะทำอะไรดีนะคะเพราะว่าในการเรียนการสอนเนี่ยเราก็ไม่เคยฝึกศิลปะป้องกันตัวเมื่อมีเหตุเพศภัยทางเพศที่จะเกิดขึ้นกับตัวเราค่ะ
ครับการข่มขืน จะต้องเป็นเฉพาะผู้ชายข่มขืนผู้หญิงหรือจริงๆแล้วเดี๋ยวนี้เนี่ยก็มีเพศที่สามเพศทางเลือกด้วยเนี่ย ข่มขืนเพศทางเลือกได้ไหมแล้วอย่างนี้ถือว่าเป็นการข่มขืนด้วยไหมครับ
กฎหมายอะค่ะผู้ใดกระทำนะคะกฎหมายใช้คำว่าผู้ใดนะคะแต่ว่าองค์ประกอบหรือว่าพฤติกรรมเนี่ยเป็นเรื่องการใช้อวัยวะเพศกระทำกับ นะคะ
อ๋อ
ก็คือมันจะต้องใช้อวัยวะเพศของตัวผู้กระทำเนี่ยนะคะใส่ทางช่องปากช่องเพศช่องทวารหนัก
ครับ โอ้นั่นหมายถึงว่า ไม่ใช่เฉพาะผู้หญิงผู้ชายทำกับผู้หญิงเท่านั้นผู้ชายทำกับผู้ชายก็ได้ผู้หญิงทำกับผู้หญิงก็ได้หรือเปล่า
ใช่ แต่ว่าในตัวกฎหมายเขียนว่าอวัยวะเพศเนี่ยนะคะของผู้กระทำล่วงล้ำตรงนี้ค่ะ
ล่วงล้ำ
ตรงนี้คำว่าล่วงล้ำเนี่ยซึ่งปรากฏตามคำพิพากษาศาลฎีกานะคะซึ่งอันนี้ต้องเรียนว่าเมื่อก่อนพฤษภาปี62เนี่ยนะคะใช้สิ่งอื่นใดกระทำกับเนี่ยก็ได้แต่หลังจากพฤษภา62เป็นต้นมาเนี่ยนะคะก็เปลี่ยนเป็นว่าการข่มขืนหมายถึงว่าการใช้อวัยวะเพศนะคะกระทำนะคะอวัยวะเพศเนี่ยต้องล่วงล้ำไปในช่องเพศช่องปากช่องทวารหนัก
ครับผมเอานับจากอวัยวะเพศเท่านั้นนะครับนับจากอวัยวะเพศเท่านั้นนะครับทีนี้ถ้าเกิดว่าสะบักสะบอมแล้วโดนข่มขืนไปแล้วเนี่ยนะครับ
ในการที่
คุณจะใช้ถุงยางอนามัยหรือไม่ไม่เกี่ยวใช่ไหมครับคุณจะใช้ถุงยางอนามัยหรือไม่ถือว่าเป็นการข่มขืนแล้วถูกไหมครับ
ในทางนิติวิทยาศาสตร์นะคะมันจะมีร่องรอยอะค่ะ ถ้าเหตุการณ์เกิดขึ้นเราไปหาหมอนะคะโดยเร็วที่สุดนะคะไม่ต้องอาบน้ำชำระร่างกายนะคะ
ครับ
ไปทั้งชุดที่อาจจะเปื้อนหรือเสื้อผ้าที่อาจจะฉีกขาดหรือกางเกงอาจจะฉีกขาดนะคะ ถือติดไม้ติดมือไปด้วยถ้าเราเปลี่ยนชุดเปลี่ยนเสื้อผ้าถือไปให้เพื่อ
ครับ
ถ้าอยู่ในกรุงเทพนะคะแนะนำให้ไปที่โรงพยาบาลตำรวจเนี่ยนะคะก็มี ต้องบอกว่าถ้าหากว่ายังไม่พร้อมที่จะไปสถานีตำรวจก็ให้ไปที่โรงพยาบาลนะคะ
ครับผม
แต่ถ้าหากโรงพยาบาลบอกว่าต้องมีใบส่งตัวชันสูตรมาก่อนบอกว่าดิฉันขอตรวจร่างกายก่อนแล้วก็ควรจะแจ้งให้คุณหมอได้ทราบว่าเกิดเหตุอะไรกับเรานะคะ หรือไม่ที่ดีที่สุดสำหรับกรุงเทพมหานครนะคะ สามารถไปที่โรงพยาบาลตำรวจได้นะคะซึ่งโรงพยาบาลตำรวจก็จะมีบริการตรวจร่างกายแล้วก็มีการเก็บเขาเรียกหลักฐานทางนิติเวชเนี่ยนะคะโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายนะคะ
ครับเวลาหมดเวลาซะก่อนยัง มีเรื่องราวมากมายที่จะขอความ แนะนำนะครับจะขอคำแนะนำจากคุณสุเพ็ญศรีแต่ขอเป็นคราวหน้าคราวนี้ต้องขอขอบคุณคุณสุเพ็ญศรีมากๆนะครับที่มาให้ความรู้กับพวกเราขอบคุณมากครับขอบคุณนะครับเอาละครับรายการทำดีทำด้วยช่วงช่วยด้วยช่วยได้ต้องขอลาคุณผู้ชมไปแต่เพียงเท่านี้คราวหน้าจะเป็นหัวข้อใดต้องติดตามในรายการทำดีทำด้วยที่ท่านสามารถรับชมผ่านทาง Facebook และ YouTube ได้วันนี้ผมขจรศักดิ์ เชาว์เจริญรัตน์หรือว่าคนส่งสารต้องขอลาคุณผู้ชมไปแล้วพบกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ